นี่ครับต้นที่สมบูรณ์หน่อยนะครับ ก็จะไหลอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ของจริงครับ ผมใช้มาจริงครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ทาง สวนทรัพย์ทวีรีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับหยดประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ถือว่าพอใจมากๆเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าท่านใดเพื่อนๆสวนยางท่านใดอยากได้ก็ เปิดดูทาง เฟซบุ๊ก เห็นสวนทรัพย์ทวีก็สั่งได้เลยนะครับ ของแท้ครับแน่นอนเลยครับ ของแท้แน่นอนเลยครับ